สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะแทสมาเนียค่ะ
ทัสมาเนีย
ค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะวันนี้วันสงกรานต์ไทยนะคะ
Welcome สวัสดีค่ะ
แล้วก็วันอีสเตอร์นะคะ พิมก็ได้รับเกียรติได้รับเชิญมาจากเจ้าของบ้านนะคะ ก็คือคุณนายเพนนะคะ พี่ตาพี่แต้มนะคะ
เย้
พี่มาลีนะคะ พี่ต้อยนะคะ พี่พรนะคะ พี่นานะคะ
น้องกบค่ะ
พี่กบค่ะแล้วก็
น้อง
น้องแพทสวยๆนะคะ แล้วก็ชาลอนนะคะ thank you ชาลอน for uh, video for us
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วก็วันนี้เราได้รับเกียรติมาโดยที่ว่าพี่เพนบอกว่าวันนี้จะมาทำงานสงกรานต์นะคะ เรา
เล็กๆ สงกรานต์น้อยๆตามสภาวะอากาศ
เล็กๆนะคะก็เอาเท่าที่เราทำ ใช่ไหมคะ เพราะว่าวันนี้ธรรมดาพยากรณ์บอกว่าฝนตก
ฝนตก
แต่แดดออกออก
แดดออกค่ะ
ฟ้าเป็นใจฟ้าเป็นใจ
ค่ะ ค่ะโชคดีปีใหม่นะคะ
เอาแครี่แครี่
เดี๋ยวเราตามกันไปนะคะว่าวันนี้ที่บ้านงานเขามีอะไรกันบ้างนะคะ
เอาพระเอกมาหน่อย
เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะอ่ะแกรี่เขามี
พระเอกมาหน่อยเดี๋ยวค่ะ host ค่ะ host
แกเลยค่ะ
ปีใหม่
ค่ะอันนี้แกรี่เจ้าของบ้านเหมือนกันนะคะ ที่พิมเคยพามาแล้วนะคะเจ้าภาพ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ปีใหม่ค่ะ
ค่ะโอเค เดี๋ยวตามไปดูนะคะ
ค่ะ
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 วันนี้มางานสงกรานต์นะคะ
สวัสดีค่ะ Happy สงกรานต์ Happy Easter
ค่ะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ สวยงามค่ะงาค่ะ
นี่ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวผัดไทย
นี่อะไรคะ
เปิดเลยค่ะแกงแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
เปิดเลยไหม
เปิดเลยขนมจีนนะคะ
อ่าฮะ ขนมจีน
นี่ของประจำบ้านเราแคบหมูค่ะ
แคบหมูเลยใช่ไหมคะ
ของอร่อยค่ะ
นั่นนั่น
อดไม่ได้
อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว
โอ้หนูก็ทานผู้ชาย ผัดไทยนะคะ
Yeah, I'll, I'll get it in a sec. I'm not, not in a rush.
อันนี้นะคะ ขนมจีนแกงใต้
อร่อยเนาะ
ต่อไปนี้กิ่งมะยมกำลังจะกินขนมจีนแกงใต้นะคะ
ใช่ไหมคะ มีผักด้วยนะคะ
มีผักด้วยค่ะผักสดๆผักสดมากเลยค่ะ
จีจูชัยจากสวน ชาตัก
ผักในสวน
ฮะ
เมทานอยเมทานอยกิ่งไม่ยม
<laughs>
ผักในสวนนะคะ
มีมีกระถิน
ขอบคุณนะคะครอบครัวทัสเมเนีย
ใช่ค่ะพี่กบ
ที่ทำอาหารให้กบทาน
อ่า พี่กบเข้ามาจากบริสเบนนะคะ มาไกลเลยค่ะ
มาไกลเลยค่ะขึ้นเครื่องหนูวันนั้นน่ะ
นี่ผมสวยนะคะ ช่าง photographer
ใช่ สวยไหมคะอุ้ยนางแบบมาแล้วนะคะ รู้สึกเปลี่ยนชุดอีกแล้วคะนางแบบคะ
อันนี้กิ่งอะไรดีคะ
อันนี้กิ่ง อันนี้เป็นอ่า
กิ่งพย
สัญญาสัญญาคุณลิงเป็นอ่า
กิ่งกิ่งพยอม
สัญญาคุณลิง อะไรนะว่าใหม่
เตอร์บีดนะคะ ครอบครัวนี้นะคะ
คำถามว่า about jumbo Thai you can eat all.
ลูกสาวเหมือนหน้าเหมือนตุ๊กตาเลยเนาะ
ซ้ายแอนขวา โอเค
Um, traditional part of Thai Songkran, which is to pay respect to the elders and wish them Happy New Year. Um, and it involves water.
Yeah.
But unfortunately, I'm not allowed to use the hose, so it's not lots of water.
We we start this year because we we new as well. We we just live here less than two years, so some maybe it's not hundred percent, but maybe ninety nine percent. If something something missing, we are
Don't complain.
<laughs>
เอาพี่นาเข้าไป
แต่ตรงนู้นนะตัวเองตัวเองไปยืนตรงนู้นน่ะมันจะได้เห็นภูเขา
ยืนตรงนู้นบ้าง
แต่ละคนนะคะ เต็มปากนะคะ เออเออ
อย่างนี้
อ่ะอ่ะพี่แต้มไม่เห็น พี่พรเอามือลง
เอาแพทเอาแพท
พี่พรลงเออเอออ่ะพี่นาอ่ะ
เอาเพื่อมือ
อ่ะยิ้มหวานค่ะ ยืนนะคะ ยืน
หัวใจหัวใจ
เดี๋ยวนะคะหนึ่งสองสามยิ้มหวานค่ะ เดี๋ยวบัวลอยนะคะเจ้าเพื่อนอยากลงไหม
ดูความบัวลอย
ดูดูนะคะ ดูนะคะ
บัวลอยของชีนะคะนี่บัวลอยไข่หวานของชี
โอ้โห โอ้ว้าวร้อนๆค่ะน้ำแดง น้ำแดง น้ำแดงเข้าไปค่ะ เข้าไปด่วนเลยนะคะ โอเคค่ะ ยิ้มโอ้โหเลิศค่ะ ขอบคุณนะคะ
Everything jingle bell แล้ว
กินทานอีกรอบหนึ่งเลยนะคะนี่ค่ะ
เราสำหรับใช้ที่ไหน
ค่ะ ค่ะวันนี้พิมพ์ก็มาพามาจบคลิปเอ่องานสงกรานต์นะคะ ที่บ้านเอ่อพี่เพนนะคะแล้วก็แล้วก็คุณแกรี่นะคะ
แล้วคุณแกรี่
เข้ามาเลยค่ะ เนี่ยแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่กบด้วยนะคะที่มาร่วมงานค่ะ
มีความสุขมากเลยค่ะ
ควีนแลนด์ควีนแลนด์
มาจากควีนแลนด์นะคะ แล้วก็คุณนายเพตตี้นะคะ
คุณแพทค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
แล้วก็พี่นานะคะ จากลาโทบนะคะ พี่ต้อยจากลองเซตันนะคะ พี่แต้มจากเดวันพอร์ตค่ะ แล้วก็น้องมาลีนะคะ จากอิสเตอร์บีชนะคะ
แล้วก็น้อง
แล้วก็เอวาด้วยนะคะ แล้วก็พี่พรจากอ่าซัมเมอร์เซนนะคะไอซัมเมอร์เซตนะคะใครยังไงพี่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
แล้วก็ พี่พรนะคะ
ที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ ในช่องผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะทาสเมเนียค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ผิดพลาดประการใดก็โอ้อย่าลืมถ้าเกิด
ไม่ให้อภัยนะคะ
ต้องให้อภัยกันนะคะอ๋อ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 
ไม่ให้อภัยนะคะ
อภัยได้ไม่
ผิดพลาดประการใดติดต่อ
ใช่
Facebook นะคะ
อย่าลืมไลค์กดแชร์
โอ้ถ้าเกิดชอบกดไลค์
กดไลค์
กดไลค์นะคะแชร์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 
ไลค์ไลค์แชร์แชร์
ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้
สับตะไคร้ตะไคร้สับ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 
โอเคค่ะขอบคุณนะคะความความมันหลังจากที่เราผ่านปาร์ตี้มาเรียบร้อยเลยนะคะ
เดี๋ยวจะไปกินบัวลอยไข่หวานนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>